อย่าเพิ่งกดติดล่ะ
นี่แป้ง
ให้พาบอกเว้ยจบ
แป้งโฮมเมด
ครับสวัสดีครับแฟนๆ FC ที่รักหักแพงนะครับมื้อนี้ บ่าวอีสาน สินำพี่น้องมาเบิ่งเมนูขนม เพราะว่ามี FC มาจากทางพูดพี่น้องก็เลยบ่าวอีสานก็เลยสิเฮียนเอา มาจากทางไกลอยู่ FC
ต้องสอนแม่
เนาะ
สอน
FC สุดที่รักเพิ่นว่ามาจากพุ่นเด้อพี่น้องลงมาจากดอยสะเมิง <laughs> เนาะเอ้าบาดนี้
พิซซ่า
อันดับแรกเป็นเขาเอิ้นว่าพิซซ่าเนาะครับเนาะพิซซ่า
อันนี้แป้งพิซซ่า
อ่ะ อันนี้แป้งใช่ไหม
อันนี้ซอสพิซซ่า
อ๋ออันนี้เป็นซอสนี่อันนี้ลวกแล้วหน่อยเนาะ
อันนี้อบแล้ว
อบแล้วพี่น้องอบแล้ว รัดเอาเลยได้นี่ต้นอบที่แรก
ลูกหลาน ลูกหลานหลายเด้อ
ลูกหลานลูกหลายง่ายดกเนาะอันนี้คือ
อ่ะ
ทำพิซซ่าแล้วก็เคียร์นะครับมีการเขี่ย
ให้ทั่วๆ เอาไปกับแม่
นี่มีการเขี่ยนะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮียนเอาอยู่ใบซันสิ
เดี๋ยว เขาบอกคือกัน
เฮ็ด นะครับคือ
ให้ทั่วๆ
พิซซ่าถ้าให้ทั่วๆว่าซั่นว่า โอ้เป็นตาจากซีมแล้วเด้อบัดนี้ก็ได้ เอาพี่น้องสูตรนี่สูตรบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องสูตร
โฮมเมด
เจ้าของสูตรเพิ่นมาแต่ไกลอยู่เนาะ
แจ้งเราด้วยหน่อย เรื่องอะไร
พิซซ่าเนาะพี่น้องพิซซ่า คันเฮาอันนั้นเฮ็ดกินเองก็ได้พี่น้องมันจัง แต่ว่าบ่ลางคนก็บ่อยากเฮ็ดแล้วว่าขี้คร้านว่าซั่นนะ <laughs> อันใบสันสิเฮียนเนาะสิเฮ็ดเด้อพี่น้องเนาะสูตรนี้สิบ่ลิขสิทธิ์นะสิ บ่ได้จะเฮ็ดก็มาเบิ่งเอาเด้อทางช่องใบสารเพียงแค่นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังท่าอยู่โอ้ เบิ่งจังนึงคือหมกม่วงแผ่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจังนึงคือท่าหมกม่วงแผ่นนี่แหละเนาะ แต่ว่าบ่แม่นธรรมดาเด้เพื่อสิได้มาเป็นมันอบตั้งโอ้ บักโดนนึงเด้พี่น้องต้องใจเย็นๆเพิ่นว่าพิถีพิถัน เนาะ ต้องมีความอดทนมีความพิถีพิถันนะครับมีการอบ ทางผุนเฮาบ่ได้เปลี่ยนบ่บัดนี้
บ่
โอ้ท่าทางเดียว
อืม
พิซซ่าพิซซ่า
นายังนี่
หน้า
ฮาวายเอียน
ยังเกาะ
หน้ากรอกปูอัด
ฮะ
หน้าไส้กรอกปูอัด
ไส้กรอกปูอัด
ไส้กรอกปูอัดพี่น้องไส้กรอกปูอัดเนาะครับโอ
อะไรนะ ชีส
เอาถ้วยมาว่าง
สีเป็นตะกินเนาะสีเป็นตะกินพี่น้อง
ชีสเยิ้มเยิ้ม
เนี่ย ตอนนี้เพิ่นเอิ้นว่า โฮมเธียเตอร์เนาะ โอ้บ่แม่นร่วมญาติ <laughs> บ่ผิดบ่ผิด
ร้านไร้ขาพิเศษนิดนึง
มันรวมญาตินะพี่น้องรวมญาติอาญาสินนะรวมญาติอาญาสิน
ร้านไร้ขาพิเศษนึงเอา
มาบ่จัก FC บ่จักลูกจักหลาน
มายองเนสเด้อ
ตอนนี้ก็เอาอะไรใส่ทีนี้
มายองเนส
นี่เอานี่หาดเด้อพี่น้องหาดหาดหาด
ชีสเยิ้มๆนะชีสเยิ้มๆ
เว้าตามภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าหาดเนาะ
ค่ะ
น้ำอีหยังก่อนนี่
มายองเนส
มะยง
มาย่องเนต
มายองเนส
โอ้มาย่อง
มายอง
ไม่ใช่มายงชิดนะ
มาย่องคือมายอง
มายอง
มายองเนส
<laughs>
อ่ะ
จะซื้อมันเนี่ยก็จะได้เขียนไว้ได้พี่น้องมันจะเอิ่นผิดนะนี่เวลาเราไปสั่งซื้อเนาะ
ด้วย สับ
มายองว่าซั่นบัดนี้ก็ห้อยโดยหมักนัดพี่น้องเอ้ย
สับ
ห้อยด้วยหมากนัดนี่ หรือว่าสับปะรด
มายองเนส
ฮะ
ไม่เป็นมายองจะซื้อได้
บ่
มายองเนส
มีเนสด้วยนะ
มายอง เนสมิสผมเลยพี่น้องครับ
มีเนสกาแฟ
อันนี้สูตรที่บ่แม่นธรรมดานะพี่น้องมาแต่ไกลอยู่ เพื่อจะมาฮอดได้ข้ามเขาเล่ากามา
โรยชีสนิดหน่อย
หลายหน่วยดิ
อ๋ออันนี้ชีสเหรอ
ชีสชีส
ชีสนี่คือหยังเนาะ
ชีสก็คือชีส
อ๋อ
ชีสเยิ้มๆ
ซีเยี่ยมๆซิมก่อน
สิบสิบ
คัก แซ่บ นี่เพิ่นเอิ้นว่าพิซซ่า
ไส้กรอก
พี่น้องผู้ใดสนใจเข้ามาแวะเข้ามาเบิ่งเด้อทางช่องบ่าวอีสานพิณแคน
เอาไส้กรอก
ผู้ถ่ายผิดล่ะ มันต้องถ่ายทางนอนแม่ ถ่ายทางต่างกันแล้วไปยังเนาะ
ไส้กรอก
โรยด้วยไส้กรอกใส่กรอกเล็กที่พี่น้องใส่กรอกเล็กๆกันนะครับ
โรยหน้าด้วยไส้กรอก
โรยหน้าด้วยไส้กรอกคนว่า
ตุ่มตุ่ม
อันเชฟเพิ่นว่าเชฟ
ทำกินเองหน้าตุ่มตุ่ม
ไปกินเองเนาะพี่น้องเฮ็ดใส่โปโปก็ได้เขานำไปซื้อใส่เนี่ยเขาจะใส่น้อยเดียวเด้ เขาให้กินเองนี่ใส่โปโป คำเปมๆมาทำว่า เบิ่งแล้วก็ซิมไปนำ
นี่กล่อง
ปูอัด
แถมด้วยปูอัด
ปูอัดชีสจะอร่อย
โอ้ หน้าตาพี่น้องเอ้ยหน้าตาเบิ่ง คักหลาย สูตรเชียงใหม่นะพี่น้องสูตรเชียงใหม่สูตรดอยสะเมิงนะครับ สูตรดอยสะเมิง
มากินบ้านโชกนี่
อ๋อนี่คือปูอัดเนาะ ปูอัดต้องมีน้ำแงดๆจิ้ม น้ำแงดๆน้ำแง่ดังครับ
วาซาบิ
วาซาบิ
เอาวาซาบิเขาจะเอิ่นว่าวาซาบิเนาะ
แล้วน่าเอิญแงดๆดูสิ น้ำแงด น้ำแงดหูดัง
ยศแม่วันจะพามา ชิมก่อนเฮา
ทั่วหรอ ทั่วหรอไป
แต่ว่าก่อนจะเฮ็ดนี่พี่น้องต้องมี เครื่องนะครับต้องไปสั่งเครื่องมา เครื่องปรุงเครื่อง นี่ยังล่ะแป้งมันนี่แป้ง มีแป้งฮะ
วัตถุดิบ
มีวัตถุดิบหลายอันอยู่เด้พี่น้องคันบ่นั่นนี่อีหลีแน่บ่ใจอีหลีแน่บ่ได้เฮ็ดเด้ เฮ็ดบ่แล้วซ้ำเนาะบ่คือตำบักหุ่งบ้านเฮาเด้พี่น้อง
ใส่สับปะรดอีกหน่อย
น้ำมัน
บ่คือตำหุ่งนี่อันนี้พิเศษเด้พี่น้องสูตรพิเศษสำหรับบ่าวอีสานมาซั่นเราว่า เนาะ ใส่โพโพนะ
โอ้
ใส่มายองอีกแล้ว
มายอง
มายองติ ใส่มาย่องรถพี่น้องมาย่อง เวลาบริษัทไปซื้อเครื่องซื้อเป็นสัมบปุ อันเอาสามแงมนะใช่ปะ <laughs> สามแบบเป็นอลอดนะมาสันว่าคือไอ้พ่นอยู่
ซอสมะเขือเทศเลย
ใส่ซอสมะเขือเทศอีกบาดนี้โอ้ นี่ พี่น้อง บ่าวอีสานเฮ็ดเป็นนี่ก็สิขายหน้าสตูดิโอนี่แหละ บ่ขายแพงหรอก <laughs> นะ
อ้าว
อโลอีกละ
สุดท้าย
โอ้หนาได้พี่น้องแม่นธรรมดาได้หนาเปิดเลยหนาพิซซ่า
พระเอกเราครับพระเอกของเรา
เอาพระเอกของเราอะซั่น
ชีส ชีสยืดยืด
มันเฮ็ดด้วยอีหยังล่ะชิดนี่
ชีสทำจากนม
นม อ๋อ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ โอ้พิซซ่าพิซซ่านะแม่ ต้องใส่เวลา ใส่ความพิถีพิถันใส่ ความอดทนสักหน่อยหนึ่ง
เอาเข้าตู้ก่อนนะ
ฮะ
เอาเข้าเตาอบก่อน
เอาอบอีกสักก่อนบ่นี่
เอาก่อน
เอาอบอีกสักก่อนนี่พี่น้องบ่เป็นกิโลเด้ ไหวบ่าวอีสานนำเอาได้นี่ แล้วก็เข้าตู้อบอีกที่หนึ่งนะพี่น้อง เข้าไปตู้อบอีกที่หนึ่ง นี่คือสูตรพิเศษเนาะสูตรพิเศษ
180 องศา
ตั้งความร้อนเท่าไหร่นะ
180 องศา
180 องศาเด้อพี่น้อง
25 นาที
ตั้งเวลาไว้25 นาทีเนาะ ตอนนี้อบแล้วตอนนี้อบ
เดี๋ยวอีกสัก 25 นาทีเรามาดูหน้าตากันนะคะ
พิซซ่าหน้า ก่อน
ไส้กรอกปูอัดชีส
หน้าไส้กรอกปูอัดชีส
ที่ไส้กรอก
ถ้าชอบมึงพี่น้องถ้าชอบมึงงามเรียบร้อยแล้วจังมากินน้ำกันนะครับผม
ได้หมดละ
ตั้งเวลาไว้แล้วความร้อนก็ตั้งไว้แล้วเวลาตั้งไว้แล้ว
น่ะเอาออริกาโน่มาเนี่ยนะ
ต่อมาพี่น้องเป็นถาดที่สอง เมื่อกี้ถาดเหลี่ยม
อันนี้มันเสียบน้ำ
บัดนี้เป็นถาดกลมนะพี่น้องถาดกลม ตอนนี้เราอบแป้งมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตามด้วยอะไรนะซอส
ซอสพิซซ่า
ซอสพิซซ่าพี่น้องใส่ซอสพิซซ่านะครับเนาะ ใส่ซอสพิซซ่า เอา อันนี้คือเพิ่นจบหลักสูตรของเพิ่นแล้วเนาะการ ว่าจะเป็น พวกเค้กพวกหยังต่างๆนะพี่น้องอยู่นี่เวิร์ดโฮมอยู่เซฟพวกนี้ละ เนี่ยมันนี่เอาใส่แล้วก็ ทาให้ทั่วๆนะครับทาให้ทั่วๆขึ้นกับทาปั่นข้าวจีแหละพี่น้อง แบบทาปั่นข้าวจีแหละครับ เนาะ อ๋อ วันนี้เพิ่นเอิ้นว่า สิได้กินพิซซ่านะพี่น้อง พิซซ่าพิซซ่าอีสาน แต่ก่อนคันสิกินพิซซ่าก็เข้าเซเว่นไปซะได้บัดเทื่อนี้เนาะ เข้าเซเว่นหรือว่าสั่ง อันนี้เฮาเฮ็ดกินเองเนาะ เพียงแต่เฮาเอาไปซื้อเอาวัตถุดิบมา พวกแป้งพวก ไส้กรอกพวกอิหยังต่างๆ นะครับ เนี่ยเอาโรยโรยที่นี่โรยด้วย อะไรนะ
มายองเนส
ใส่มายองเนสมายองเนสว่าซั่นว่า บ่มายองนี่พี่น้องมายอง <laughs> มายองเนสเนาะ คือกันก็เฮาบีบข้าวปุ้นแหละพี่น้องนี่คือกันก็บีบข้าวปุ้นเนาะ
ชีส
บัดนี้ก็
ชีส
โห้ยด้วยซีสว่าซั่นว่า อ่ะโห้ยด้วยซีสนะพี่น้องนะโห้ยด้วยซีส
ชีสชีสบ่แม่นซีด
ละภาษาอีสานก็ซีสนั่นแหละชีส <laughs> โรยด้วยชีสหรือว่าโห้ยด้วยซีสนะเนาะพี่น้องเนาะ
สับปะรดค่ะ
ตามด้วยมักนัดพี่น้องมักนัดฝานบางๆเฮ็ดขอลอกิแลเนาะมักนัดหน่อยมักนัดหวานนี่แหละเนาะ เวลาเรากินมันก็สิสมๆมันหวานจักหน่อย มันก็ออกมาเป็นรสพิซซ่าบัดนี้ ครับ อันนี้ถาดที่สอง ตามด้วยไส้กรอก ขั้นตอนที่แรกอีหลีเฮาตีแป้งก่อนแม่นบ่
นวดแป้ง
นวดแป้งเนาะพี่น้องนวดแป้งเรียบร้อยนวดแล้วเฮาก็เอาไปอบ การนวดแป้งก็ต้องคำนวณแม่นบ่คำนวณติด ชั่งติดใส่ตาชั่งนะพี่น้องคำนวณน้ำคำนวณแป้ง ว่าสูตรเท่าใดเท่าใด เอามาตีตีเรียบร้อยเป็นแผ่นเป็นหยังเฮาก็เอาเข้าไปอบนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองอบแล้วก็เอามา แต่งเครื่องมาปรุง แต่งเครื่องใส่ ซีสใส่สับปะรดใส่ซอสหยังก็ว่าไปเนาะ อันนี้คือ ขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนการทำพิซซ่า แบบง่ายๆ แต่ว่าก็ยากนะพี่น้อง พี่น้องเขาอยากเข้ามาชมมาเบิง นะครับก็ ติดตามทางช่องบ่าวอีสานพิณแคน ซิมพร้อมพี่น้องแม่นธรรมดาเลย นั่งเฝ้าเบิ่งบ่แม่นเฝ้าสิได้กินพร้อม ผู้อัดพี่บ่มีแนวแงดเนาะ อันแนวจำแงดขึ้นดัง มันจังสวงดิ
ในตู้เย็นดิ
มีบ่
อืม อืม
ที่จริงมันเป็นของห้างนะพี่น้อง อาหารพวกนี้อาหารประเภทในห้างหรือใน อิหยังต่างๆ แต่ว่านี่เฮามาเฮ็ดในเฮือนครัวฮ้อนๆพี่น้อง อากาศฮ้อน ฮ้อนก็เป็นหยังดอกเป็นของธรรมชาติเพิ่นว่า ตอนนี้ก็ หาดด้วยมายองอย่างนี้พี่น้อง เอาหนาๆแล้ววะ โรยด้วยพริกไทยใช่ไหม
ออริกาโน่
บ่ <laughs> ว่ามันโรยด้วยพริกไทยบ่แม่นนี่พี่น้อง แต่ว่าสร้างเฮาลิขสิทธิ์หน้าตาไว้ได้พี่น้อง บ่ทันให้เบิ่งดอก FC เพิ่นว่า คันเบิ่งกับเพิ่น พู้นแหล้วทั้งแมวกันเนาะผ่าค้อมหัวไปเลยนี่ <laughs> สุดแมวและสุดอีก่อนะพี่น้องเนาะ
มะเขือเทศ
อันนี้มะเขือเทศ อ่ะ อันนั้นก็มีสูตรอีกแล้วพอทั้งผลก็ได้ สูตรกินข้าววันนั้น โอ้น่ะเซฟกินข้าวเที่ยงมา <laughs> เพิ่นว่า ตุ้มโฮมพี่น้องตุ้มโฮม ตุ้มโฮม SBM.studio ลูกเต่าเราหลานมาโฮมกันเนาะ จากหลายทางว่าจะเป็นทั้งกำไฟเชียงใหม่ทั้งกำไฟลำปางทั้งกำไฟบางบัวทองนนทบุรีหรือว่าทั้งเขมราชธานี
โอ้ยเปิดดีออกให้ฮอด
หรือว่าทั้งกำไฟพัฒนาตีนดง ให้มาโฮมกันมาเนี่ยเนาะพี่น้อง
ไกลสุดพัฒนาตีนดง
พัฒนาตีนดง ลูกเต่าเราหลานกับโอ้มานอนนำพ่อใหญ่อาญะสินอยู่ ที่แม่งขี้นาคนำเนาะพี่น้องเป็นที่แม่งขี้นาค
เวลาเขานอน
ปิดท้ายด้วยชีส
ตอนนี้กำลังแม่งขี้นาคกำลังยองน้ำอยู่ อันนี้โรยขั้นสุดท้ายใช่ไหม
นี่ลูกๆหลาน
ขั้นสุดท้ายพี่น้องขั้นสุดท้ายแล้ว
ลูกๆหลาน
ชีสยืดๆ
อ๋ออบเพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ยถ้าใส่เวลาบอก มันเติบเนาะเพื่อเขาเจ้าสมมุติว่าเขาเจ้าเอามาขายเนี่ยมันบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องบ่ได้ถูกดอกเนาะ ซื้อกินเขาเจ้าก็ได้มันยากเติบอยู่ นะครับ
ขึ้นแล้วบ่เดี๋ยวเบิ่งเตาดู เตาขึ้นแล้วบ่
เดี๋ยวบ่าวอีสานจะพาไปเบิ่งโต๊ะอบพี่น้องโต๊ะอบ นี่ถาดแรกกำลังอบอยู่นะพี่น้องนี่ กำลังอบอยู่นะครับตอนนี้กำลังใส่ความร้อน อุณหภูมิปรับอุณหภูมิให้เข้า
หมุนมานี่
พี่น้องนี่ อันนี้คือพิซซ่าที่เรียบร้อยเนาะหน้าตาเพิ่นนี่ คือเฮา อบออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ อ๋อเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ กำลังอบต่อนะพี่น้องอบต่อ อันนี้ ถาดหน่อยนะครับอันนี้ถาดใหญ่ นี่หน่อยสิไล่เข้าไปทำได้
โอ้ยยังอบอยู่
อันนี้คือเรียบร้อยนะพี่น้อง อันนี้คืออะไร
ที่ตัดพิซซ่า
ที่ตัดพิซซ่านะพี่น้อง ตัดมาสิซีมนี่ อันนี้คือมากิ่งหล่อนะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือสอนใหญ่ ใช่ไหมพี่น้ำเหมือนไอ้ตรวจฟันนะ
ที่ตักพิซซ่า
ที่ตักเหรอ
ที่ตักเอา
นี่
แล้วใช้มือกิน
อันนี้เวลานี่พี่น้องเวลา มันจะเป็นมากิ่งหล่อด้วยพี่น้องโอ้ของเหรียญผู้ใหญ่จัง <laughs> เบิ้นเบิ้นเบิ้นโอ้โหโอ้ยแม่นเบาอีสานหลัน บวงซักจึกชักจึกเลยนี่
เอาจานมาให้ครบทุกคนลูก
โอ้มันคือกินข้าวอิ่มธนบาทนี่ พ่อใหญ่สิเอา ไว้โซนแล้วพันกินแต่พ่อใหญ่ เอาซีมเลย <laughs> เอาช้อนมาที่อันหนึ่งตาชิมหน่อยเร็ว
เอาจานมาครับผม
โอ้ เอาช้อนมาด้วยพี่ น้ำเอาช้อนมาหน่อยครับ
จานมาให้
มดขึ้นหลังเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
มดขึ้นหลังเหรอ
หลังอะไรมดอะไรดูดิหันมาสิ ไหนดู ว่ามันไม่มีแล้วมันกัดแล้วนั่นน่ะมันกัดแล้วลูก
เอาไปจานมา
เอาช้อนมาช้อนมาเร็ว เอาช้อนมาดูโอ้โอกาสจะมาหนีได้ <laughs> เพิ่นเห็นว่าเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มอร่อยกรอบนะพี่น้อง เหนียวนุ่มอร่อยกรอบ
หนานุ่ม
หนานุ่มมัน
ไม่ใช่กรอบบางนะคะหนานุ่ม
อ๋อเหรอ เอาช้อนมาหน่อยช้อน
เอามาเผื่อคนอื่นด้วยครับเอามาหลายๆใบครับ
พิซซ่าพิซซ่า พิซซ่าหน้าไส้กรอกช้อนห่วย โอ้เอามา โอ้จานไง
เอาก็จับได้
โอ้
หลังมันแบบมันอันเนี้ย
มันแสบแม่ก็แสบ
มันคัน
ครับ
เอานั้นทาสิลูก อ่ะ เออนี่พ่อ
ตา
ทำไมตาได้ชิ้นใหญ่
มันยืดนะยืดมันยืดนะ
โอ้ ตาได้ชิ้นใหญ่พี่หนามมา
มันยืดใช่ไหม
เดี๋ยวนะเอาตาเอาบ่วงก่อน
บวงเอาคนละชิ้นนะแม่
นะ
น้ำกับพี่ท็อปอัน
พี่น้อง ได้
นี้ของน้ำ
แล้วจะไปชิมได้บันพี่น้อง
เอาของพี่ท็อปเอาให้พี่ท็อปก่อน
ว่าจะลูกได้ไหนจะลูกได้บัน
น้ำเอาจานให้ตาหน่อยตาลุกลำบาก
หนึ่งสอง โอ้
โอ้คนละสองชิ้นเหรอ
ว่างมือได้ป่ะ น้ำย่อย
ได้แล้วพี่น้องได้แล้วนี่นะ พิซซ่าพิซซ่า เปิดที่ละเท้า เท้า เปิดเปิดเปิด บ่มีมือบ่มีมือเปิดออกมา เดี๋ยวปิดบัดนี้
โอ้
ปิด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 
เดี๋ยวของหวานกินห่อนๆนี่พอดี
มันเป็นของหวานได้ พี่น้องตอนนี้ก็สิซิม โอ้แต่ว่า
กินของหวานห่อนๆนี่พอดี
ขอ อนุญาตบาดคำนะใส่เสื้อกล้ามนะพี่น้อง ถือว่ามัน เป็นอื่นว่าเป็นสงกรานต์ซะเนาะพี่น้องเนาะ อยากฟังเศร้ามันม่วนกัน กดเข้ามาทั้งช่องบ่าวอีสานพิณแคนพี่น้องเด้อเนี่ยบรรเลงเล็กโทน นี่คือพิซซ่าเนาะสูตร จากเมืองเชียงใหม่นี่พี่น้อง สูตรจาก FC เมืองเชียงใหม่ จากดอยสะเมิง นุ่มดี นุ่มดีเนาะ รสชาติอร่อย คือ FC หรือว่าลูกสาวนะเพิ่นเฮียนสูตรมาพี่น้อง ได้สูตรมา สูตรพิซซ่า สูตรเค้ก สูตรขนมขนมหน้าไข่แล้วนะ หลายสูตรอยู่เพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ FC ทาง เชียงใหม่ดอยสะเมิงนะครับ อร่อยดี อ่ะขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามครับผม นอกจากเรื่อง รายการยังกับ คลิกเข้ามาทางช่อง YouTube บ่าวอีสานพิณแคนนะครับขอบคุณรายการกันครับสวัสดีครับ